ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้น้องๆไปดาวน์โหลดทางด้านของ 3 อย่างเนาะ ก็ใครอยากได้รูปบ้านรูปคฤหาสน์แล้วก็ไปพิมพ์หาเอาก็ เอารูปทุ่งนาก่อนนะฮะ ทุ่งนานี่ก็ให้น้องๆกดตรงนี้นะ แล้วก็กด จิ้มไป1ครั้งค้างไว้นะครับเพื่อจะดาวน์โหลดเนาะแล้วก็บันทึกรูปภาพไปสำหรับลุงบันทึกไว้แล้วนะฮะ คฤหาสน์แล้วก็พิมพ์ไป นี่ลุงดาวน์โหลดรูปนี้มาเนาะกดจิ้มเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมกดค้างไว้เหมือนเดิมแล้วก็บันทึกรูปภาพไปนะฮะ แล้วก็ ที่ลุงหาอีกอันนึงก็คือเมื่อเช้าอะไรนะ ตึกสวยกรุงเทพนะที่ลุงพิมพ์ไปนะ ก็ได้รูปสวยๆมา แล้วแต่น้องๆจะเลือกนะ ไม่ต้องเอาตามลุงก็ได้ บันทึกเสร็จไว้ก็พักไว้ก่อนนะครับอันนี้คือตัดแบบสไตล์ของลุงนะ ก็จะมีทางด้านของ โป้น็อกเอาตัวนี้นะฮะ กดเข้าไป ใช้ลบพื้นหลังดีมากๆเลยนะครับน้องๆนะ น้องๆเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงรูปผู้หญิงตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไป1ทีนะครับ เพื่อจะทำการลบนะฮะ แล้วก็เลือกรูปที่น้องๆจะลบภาพพื้นหลังออกครับ นี่สมมติว่ารูปนี้ใช่ไหมก็ให้น้องๆกดตรงคำว่า cut out อัตโนมัติให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กดติ๊กถูกไปนะครับผม โอเคได้อย่างนี้แล้วน้องๆให้น้องๆกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะขึ้นว่าตัดด้วยตัวเอง แต่ให้น้องๆกดตรงนี้นะครับ คลิกเดียวตัดตรงนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายไหมครับแอปก็จะตัดต่อให้เราทันทีนะครับผม ถ้าใครจะได้ลายเส้นขอบก็ตรงนี้นะครับ กดคำว่าหยาบตรงนี้นะ สามารถใส่ขอบได้ว่าเอาสีอะไรนะนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าไม่เอาก็แบบเบลอร์นะฮะลุงจะใช้แบบเบลอร์นะฮะ แล้วก็กด ลูกศรออกไปเลย แล้วก็กดคำว่า อัลบั้มนะฮะ บันทึกสำเร็จแล้วก็โอเคไป โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดรูปนะครับผมเสร็จแล้วนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปเรามาทำการตัดส่วนหัวกันโดยใช้แอป PicsArt นะครับน้องๆ กดเข้าไป กดบวกเพิ่ม เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพที่น้องๆต้องการนะครับ แล้วก็ ลุงเอารูปนี้แล้วกัน ลุงใช้แอป PicsArt เพราะว่ามันสามารถตัด ส่วนหัวได้นะครับ <laughs> ง่ายดี ตัดออก หัวตรงนี้ ปึ๊บน้องๆก็สามารถตกแต่งได้นะครับ โอเค สมมติว่าเราตัดส่วนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็ออกจากนี้ไปนะฮะ เซฟไว้ด้วยนะ อย่าลืมเซฟไว้ล่ะ เสร็จแล้วก็ให้น้องๆ เข้ามาเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับผม ตรงนี้เลือกส่วนหัวที่เราตัดมาแล้วนะฮะ นี่เพื่อจะทำการวาดรูปส่วนขาส่วนแขนนะครับ วาดตรงนี้นะครับผม เข้ามาเข้าที่วาดนะครับผม แล้วก็จิ้มไปที่ตรง รูปปากกาตรงนี้นะ จะเอาขนาดเท่าไหร่ แล้วแต่น้องๆเลยนะฮะ ความทึบนี่คือความทึบโอเคเสร็จแล้วก็วาดเลย วาดเลย วาดวาดวาดโอเคถ้าสมมติว่าเราได้เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปอย่าลืมบันทึกนะครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นนะครับน้องๆ โอเคเรียบร้อยกดถัดไปแล้วก็กดข้ามนะครับผมแล้วก็บันทึกแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย นะถ้าน้องๆอยากจะเอารถหรือว่าเอาอะไรมาใส่ก็ เหมือนเดิมเลยกดเข้าที่รูปภาพนะครับผมกดที่สติกเกอร์ก็ได้ถ้าน้องๆอยากได้นะฮะ กดค้นหาก็ได้นะครับถ้าน้องๆไม่มีรูปเองนะ สมมุติว่าลุงจะเอากระเป๋านี้นะฮะ กดจิ้มมาแล้วก็เอามาไว้ตรงแขน แล้วประมาณนี้เลยนะฮะแต่ของลุงใช้ถุงเซเว่นนะฮะ โอเค แบบนี้เสร็จก็เหมือนเดิมเลยนำไปใช้ถัดไปนะฮะแล้วก็ กดติ๊กตัวนี้ออก กดข้ามแล้วก็บันทึก นะครับผมแต่สำหรับลุงใช้ถุงเซเว่นนะลุงชอบถุงเซเว่น โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับรถก็ทำเหมือนกันเลย รถก็ทำเหมือนกันเลยน้องๆจะเอาส่วนหัวมาทำรูปแขนขาขี่รถยังไงก็ได้ก็กดเพิ่มมาตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กดรูปที่มีแต่แขนขาของเราอย่างนี้นะฮะแล้วก็ กดสติกเกอร์แบบนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะฮะสำหรับลุงแล้วใช้รถคันนี้นะฮะใช้อีแตนคันนี้นะ นี่ของลุงใช้อีแตนคันนี้นะฮะน้องๆโอเค ปะเสร็จแล้ว หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วก็ไปที่แอป CapCut ได้เลยครับ
พอเราตัดรูปต่างๆเสร็จหมดแล้วก็เข้าไปที่แอป CapCut นะครับแอปยอดนิยมของเราเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับผมง่ายๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้น้องๆกดตรงที่รูปภาพนะครับเลือกรูปภาพมานะครับ ใช้รูปอะไรบ้างอะ รูปนี้นะฮะ3รูปเนาะรูปนี้รูปนี้3รูป กดเพิ่มเข้าไป โอเคตามนี้แล้วก็ ให้น้องๆนะครับผมเพิ่มเสียงมาก่อนนะฮะ กดเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้กดแยกออกแล้วนะครับตรงนี้น้องๆน่าจะรู้แล้วล่ะ แล้วก็ไปเอาวิดีโอตัวนี้มานะครับผมนี่ไปพิมพ์หาได้เลยนะครับใน TikTok นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นนะครับปึ้ง ต่อไปนะฮะคือขั้นตอนการใส่รูปนะครับน้องๆก็ให้น้องๆกดตรงคำว่า overlay นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็กดเพิ่ม overlay ไปนะครับผมแล้วก็เลือกรูปภาพที่น้องๆจะเอาใส่ไปนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ลบพื้นหลังมาแล้วนี่เห็นไหม ถ้าน้องๆจะให้ รูปเคลื่อนไหวนะครับกดตรงภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้านะครับผม แล้วก็กดไปที่ เลื่อน ไปทางขวานะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ขีดข้างล่างนี่คือเลื่อนระยะเวลานะครับ ให้สุดตรงนี้เลยนะฮะ
ไปเก็บข้าวของที่มัน
นี่ถ้าไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึงตรงกลางก็ลากมา ลากมา ลองกดเล่นดู
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้ว
โอเค ต่อไปก็ให้น้องๆลุงจะเอาตัวไว้ตรงประมาณตรงนี้นะฮะ โอเค ลองเล่นดู
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถ
โอเค ต่อไปก็ พอตัวละครเราหยุดอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมก็ให้น้องๆนะฮะ นำรูปเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพิ่ม overlay เหมือนกันนะครับผม เพิ่ม overlay เหมือนเดิมเลย ก็เลือกรูปที่เราต้องการนะ นี่ กดเลือกเข้าไป เอาอะไรก่อนดี เอานี่ก่อน ปุ๊บ ลุงจะให้ภาพมาจบตรงนี้ ลุงก็เอาของไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดลงนิดนึง ตรงนี้นะครับ กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ เข้าเหมือนเดิมนะครับ น้องๆจะเอามาจากทางไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ลุงจะเอามาจาก ข้างบนก่อน เลื่อนลงนะฮะ จะเพิ่ม
แล้วรีบกระโดดขึ้นรถมา
ใส่ ก็ที่เดิมนะครับ จุดจบของเรามันจะอยู่ตรงถุงนะครับ ถุงที่เราใช้ตรงนี้นะ ย่อลงเหมือนกันเลยนะฮะ ย่อลงเหมือนกัน แล้วก็กดภาพเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะฮะ เข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าเหมือนเดิม ตัวนี้เอามาจาก ทางนี้ละกัน ปรับขนาดความไวเหมือนเดิม
เป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถ
จังหวะขึ้นรถลุงก็จะเปลี่ยนนะครับ เพิ่มแล้วฮะ ตรงนี้จังหวะนี้ก็จะเปลี่ยนเอารูปรถมาละ ปรับขนาดเหมือนเดิมนะครับ ย่อขนาดลงนะฮะ
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถมาออกจากเมืองฟ้า
เหมือนเดิมนะครับ รถก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆ ก็ ให้น้องๆเลื่อนหาให้มันตรงจังหวะตรงนี้นะครับ แล้วก็ แบ่งปลายตัดปลายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ ลุงก็จะเอา กดภาพเคลื่อนไหวเหมือนเดิมเลย แล้วก็กดเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เลื่อนซ้ายนะครับ ปรับความไวเหมือนเดิม
มาออกจากเมือง
จุดที่เราอยากจะให้จบตรงไหนเราก็เอาภาพไว้ตรงนั้นนะครับ สมมติว่า ตรงนี้เนาะ ก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเรากดเล่นดูนะครับ
มาออกจากเมืองฟ้าไป
พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะฮะเราก็ต้องเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลยนะครับน้องๆกดเพิ่ม overlay เหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับ จิ้มไปที่รูปภาพแล้วก็กดเพิ่มนะครับผม ปรับขนาดนะฮะตรงนี้ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเหมือนเดิมเลย เข้าเหมือนเดิมนะฮะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับน้องๆแล้วก็ปรับความไว
ฟ้าไปอยู่บ้านนอกกับฉันไหม
เรากดเล่นดูนะฮะน้องๆนะ
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถมาออกจากเมืองฟ้าไปอยู่บ้านนอกกับฉันไหม
โอเคนะครับน้องๆก็เสร็จเรียบร้อยก็ให้น้องๆกดออกไปเลย น้องๆจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ตามใจน้องๆเลยนะครับผม ก็จะได้คลิปประมาณนี้เลยนะครับลองไปดู